วัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ ธันวากันอีกแล้ว วันนี้เราก็ จะมาเล่นด่าน obby อีกแล้วนะ
ว่านี่ขนมแม่ไว้ในนี้นะ ว่า
อืม
ว่าดูก่อน
ทำไงอะ ทำไงช่วยบอกด้วย เปิดไงอะทุกคน เรางงมากเอาจริงๆ ให้เพื่อนทำให้กันแล้วกันนะ ขอบคุณมากเพื่อน ก็ต้องกระโดดไปนะคะ กระโดดไปเลยฮึบ ฮึบ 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 ก็ฮึบ ก็ save โอเคค่ะทุกคน กระโดดไปนะคะ ชิวๆ easy มากเลยค่ะ กระโดดไปเลยนะฮะ อือหือ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด่านที่อะไรละ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด่านที่ สี่แล้วนะคะ โอเคค่ะ มา ต้องสู้นะคะ เราจะ ตกนะฮะ ตกเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนต้องพยายามกระโดดนะคะ ให้มันได้ เอาอีกแล้ว ตกบ่อยนะ โอเคค่ะ เอาใหม่นะ ก็ไต่ไปนะคะ มีด้วยกันแต่ก็ไม่รู้นะ ที่สิบเอ็ด ดีค่ะ เอฟ นึกว่าจะเข้าปากเลย อืมเข็มฉีดยานะคะ ทำไมมันฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจังเลย ไปนะคะ อย่าบอกนะต้องลงไปอ่ะ ลงไปก็ลง วิ่งเร็วเหรอ เฮ้ย วิ่งเร็ว เซฟนะ คุณฟู อย่าไปว่าเขานะคะเขาเป็นคนนำทางเรา แต่เขาก็จะสนุกตามเรา เฮ้ย วิ่งเร็ว ใช่ปะ ดูกัน ปีนไป ไปด้วย เซฟกันนะ โอ้แบบเร็วจริงๆนะคะ มา คนต้องเตรียมตัวก่อนแบบนะ แหละ เอาอีกแหละ ทำไมบ่อยจัง ได้แล้วค่ะ ฮึบ ฮึบ เอาวิ่งช้า กำลังมันเลย โอเค ขึ้นลิฟต์ไปนะคะ ปุ่มปรับ อย่าบอกนะต้องขึ้น กระโดด ไปในป่า ทุกคนก็ต้องกระโดดขึ้นไปแบบนี้ นะคะ ถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ว จะถึงด่านที่สิบสี่แล้วนะคะ กระโดดเลยจ้า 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 ตาย โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะ กระโดดเลย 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 โอ้กระดูก กระโดดเลย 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 สะพานนะคะ โกง เธอ จะดู อันนี้ชัวร์ ใช่ไหม ใช่ด้วย ไม่ใช่นะ อันนี้ อันนี้อีกแล้ว โกงได้นะคะ อันนี้ คือกระดูกนะคะ อือหือกระดูกอีกแล้ว แต่ที่เท่าไหร่ สิบเก้า บินขึ้นไปเลยนะคะ ปีนขึ้นไป ทำไมเขาไม่หัวใจเยอะจังเลยเนี่ย งงไหม อย่าบอกนะต้องลงไปที่ เออ ไม่อยากจะบอก ถึงแล้วจ้ะ เอายังยังยัง ค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะ เอิ่ม ช็อกโกแลตค่ะ ตาย ยาก ไม่มีวันได้ มันยากตรงมันลื่นนี่แหละ โอ้ my god มีเสียงตดด้วย ถึงแล้ว เร็วจังวะ เย้เราถึงแล้วนะคะเส้นชัย ไปเลย ของรางวัลของรางวัล สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วาด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืม กด เยอะๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ